ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ พระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้าเนาะ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญทำฝนหลวงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ มูลค่ามูลค่าตัวเหรียญนะครับยี่สิบบาท เหรียญนี้นะครับผมก็ได้มาจากตามบ้านนะครับ พอได้มาเสร็จเนี่ย ผมก็ ไปถามปล่อยให้กับพี่นักเล่นเหรียญนะครับผมถามว่าพี่แบบนี้เล่น เล่นกันหรือเปล่า เขาก็บอกว่ายังไม่ค่อยมีราคานะผมก็เลยถามนะครับว่า แล้วเหรียญอย่างเงี้ยพี่รับซื้อเท่าไหร่ อย่างนี้นะครับ เหรียญนี้นะ เขารับซื้ออยู่สามสิบบาทนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญยี่สิบเนาะแล้วผมก็ถามว่าเหรียญนี้รับรับซื้อเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าเหรียญนี้รับซื้ออยู่ยี่สิบ ผมก็ถามว่าทำไม ทำไมเหรียญนี้ได้แค่ยี่สิบครับ ก็ได้ได้คำตอบกลับมานะครับว่าเหรียญนี้มันไม่สวยก็เหมือนพระเครื่องนะครับ คือเหรียญสวยก็ไม่สวยแต่ว่า ก็โอเคนะผมก็บอกเออเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมขายให้ละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปก่อน แต่ว่ามันจะมีทริคอยู่อย่างนะครับคือเวลาคนเล่นเหรียญนะครับพี่ เวลาใครมีเหรียญเนี่ย ตามมูลค่าหน้าเหรียญยี่สิบใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะ ก็คือมูลค่ามันจะไม่ต่ำกว่าตัวเหรียญแล้วนะครับ แต่ถ้ายิ่งเป็นเหรียญสภาพดีๆหน่อยก็อาจจะมีมูลค่ามากกว่าตัวเหรียญนะครับ เหรียญพวกนี้สามารถพบเจอได้ได้เยอะแยะนะครับมีหลายหลายวาระที่สร้างนะครับแล้วก็ มีหลายวาระมีหลาย มีหลายพิมพ์มีหลายอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเจอได้บ่อย ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการสะสมนะครับ ใครเก็บเหรียญกษาปณ์เนี่ยส่วนมากมูลค่าจะไม่ค่อยต่ำกว่าตัวเหรียญนะครับก็สามารถเก็บ เก็บ สะสมได้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่อง ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแนะนำเท่านี้นะครับ หากพี่ๆเมื่อท่านไหนได้เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ